ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และคลิปนี้จะพาไปทำหมกหน่อไม้ สุดค่ะ เราไม่มีใบตองแล้วก็ไม่มีใบยอนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเราจะใช้ใบอะไรนี่นะคะ ก็คือใบยอแทนค่ะ เป็นผักเกาหลีนะคะ ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันว่าอะไรใครรู้เม้นบอกด้วยนะคะ พอดีเท่าแก่บอกว่ากินได้ก็ลองเอาไปดัดแปลงทำดูค่ะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ก็จะมีหมูสามชั้น หน่อไม้ต้มแช่ฟิตเอาไว้มา ละลายน้ำค่ะ แล้วก็จะมีใบผักเกาหลี ก็ไม่รู้ชื่อกันนะคะ ว่ามันคืออะไร เอามาทำแทนกันได้ค่ะ แล้วก็น้ำข้าวโพดใบข้าวโพดค่ะ พริกแกงตำเอง แป้งข้าวเหนียว กะทิ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส ผงนัวค่ะ เครื่องปรุงเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ สูตรไม่มีตายตัวนะคะ แล้วแต่ความถนัดของเราเลยค่ะ ว่าเราชอบอะไรใส่อะไรก็ เอาตามถนัดของเราเลยนะคะ เครื่องปรุงของเราวันนี้ก็จะมีแค่นี้หาได้แค่นี้ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า นี่นะคะ หน่อไม้ที่เรา ซื้อมารอบที่แล้ว เราก็มาเหลาต้มแช่ฟิตไว้ค่ะ เอาไว้มาแกงไว้มาห่อหมกได้นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นรูปไว้ให้เห็นนะคะ หน่อไม้อัน รอบที่แล้วค่ะ เอามาละลายน้ำก็จะได้ประมาณนี้นะคะ 1ถุงต่อ1เวลา1มื้อค่ะ มาผสมกันเลยค่ะ แล้วก็จะใส่หน่อไม้ก่อนเลยนะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ พริกแกงนี่ตำเองเลยนะคะ ใส่พริกแกงค่ะ แล้วก็คนๆสักนิด ตามด้วยน้ำใบข้าวโพดค่ะ ไม่มีใบยะนางนะคะ เราใช้ใบข้าวโพดแทนกันได้ค่ะ ไม่เป็นไร ทานได้ค่ะ ทานได้เหมือนกัน คลุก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 เคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ กะทิเอาไปละลายน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ มันอยู่ในตู้เย็นแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ที่ใส่เยอะไม่ใช่เลยค่ะ ช้อนตักมันเล็กค่ะ เลยดูมันหลายรอบค่ะ เหยาะน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ตัดความเค็มนิดหน่อยใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เหยาะน้ำปลาไปนิดหน่อย ตามด้วย สูตรสำคัญก็คือน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเลยค่ะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หยดน้ำกะทินิดหน่อยค่ะ ใส่เยอะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวค่ะ เหลือไว้นิดหน่อยนะคะ ถ้ามันเหลวเกินไปเราค่อยเติมเพิ่มค่ะ ทำง่ายๆอยู่ต่างแดนก็อย่างนี้แหละค่ะ ตามด้วยหมู3ชั้นนะคะ มีอะไรเราก็ใส่อันนั้นค่ะ หาได้ที่มีนะคะ น้ำกะทิเหลือนิดหน่อยเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะมันยังเค็มอยู่ ค่ะ เราคลุกเคล้าคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเข้ากันเลยนะคะ เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ตามใจเราเลยค่ะ ชอบอะไรก็หามาใส่เลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ กินสไตล์ ต่างแดนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หาง่ายๆค่ะ มีอะไรพอแทนได้เราก็เอาแทนกันเลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ หน้าตาได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เตรียมตัวห่อได้เลยค่ะ เราก็มาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ใบตองไม่มีไม่เป็นไรค่ะ เราใช้ฟอยล์แทนนะคะ นี่ค่ะ คือ แทนใบตองของเราก็คือฟอยล์ค่ะ เราก็มาตัดฟอยล์ให้เป็น คล้ายๆทรงใบตองค่ะ สี่เหลี่ยม ผืนผ้าแบบนี้เลยนะคะ ประมาณ2ชั้นค่ะ ชั้นเดียวอาจจะบางเกินไปเราใช้2ชั้นนะคะ นี่นะคะ คนเราอยู่ต่างแดนก็ หาวิธี อยากกินของบ้านเราก็ต้องหาวิธีแบบ ง่ายๆค่ะ เราตัด2ชั้นนะคะ ชั้นเดียวมันจะบางเกินไปค่ะ เดี๋ยวมันจะขาดค่ะ พอได้2ชั้นมาแล้วเราก็มาเรียงซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวแทนใบยอค่ะ ผัก ใบผักของเกาหลีนะคะ ก็ไม่รู้ชื่อว่าอะไรนะคะ ก็ว่ากินได้ก็เอามาแทนเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาห่อเลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยพริกแดงนิดหน่อยค่ะ เพื่อว่าไม่เผ็ดเราก็จะได้เก็บเป็นพริกโดดให้เลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนๆนะคะ ฟอยล์มันห่อง่ายง่ายกว่าใบตองค่ะ เพราะว่าเราจัดทรงก็อยู่แล้วไม่ต้องแม็กไม่ต้องอะไรค่ะ ก็ห่อตามรูปเลยนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ได้แบบนี้เลยนะคะ นี่คือเสร็จแล้วพร้อมนึ่งค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ ค่ะ ขอตัวห่อให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราจะได้ไปดูตอนนึ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปนึ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ เราก็ต้มน้ำไว้รอเลยนะคะ แล้วก็เราก็นึ่งเลยค่ะ มาดูตอนสุกกันนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ห่อหมกในต่างแดนค่ะ ไม่ง้อใบตอง ไม่ง้อใบยอ แล้วก็ใบยะนางนะคะ นี่ค่ะหน้าตาผักแทนใบยอค่ะ ค่ะ และคลิปนี้ก็ขอจบห่อหมกเพียงเท่านี้นะคะ และคลิปหน้าจะมาทำอะไรรอดูคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย